พระธรรมเทศนา เรื่องสิ้นภพสิ้นชาติ แสดงธรรมไว้โดย หลวงปู่ฝั้น อาจาโร วัดป่าอุดมสมพร จังหวัดสกลนคร เมื่อปีพุทธศักราช 2513 ก็ฟังกันมามากแล้ว บัดนี้เราต้องฟังธรรม ธรรมเราก็รู้จักแล้วทางภายนอก มันก็เหลือแต่ภายในนี้ คือการวินัย ฟังแต่ว่าวินัย วินโย มันนำออกเสียจากความชั่ว ถ้าแปลทับศัพท์ก็ว่า เกิดจากภายใน สิ่งทั้งหลายมันเกิดมาจากภายใน ไม่ใช่จากภายนอก เช่นผลมะพร้าว มันจะงอกขึ้น มันก็งอกขึ้นจากข้างใน ทีนี้มันเกิดเป็นต้นแล้ว มันจะเป็นลูก ก็เกิดขึ้นจากต้น มันไม่ได้ปลิวจากอื่นมาตัดเอา นี่เปรียบเป็นอย่างนั้น ทีนี้ภายในจิตของเรา มรรคผลก็อยู่ภายใน สวรรค์นิพพานก็อยู่ภายใน สุขทุกข์ก็อยู่ภายใน ไม่ใช่อยู่ภายนอก ทีนี้ศาสนา ตัวพระพุทธศาสนานั่นก็อยู่ภายใน ท่านไม่ได้ว่าอื่นไกล ปริมณฑลของศาสนา กว้างศอกยาววา หนาคืบ พิจารณาดูสิ มีเท่านี้แหละปริมณฑลศาสนา เบื้องบนเพียงศีรษะเรา เบื้องต่ำเพียงพื้นเท้า ข้างขวาติดแขนขวา ข้างซ้ายติดแขนซ้าย ข้างหน้าติดหน้าอก ข้างหลังติดแผ่นหลัง ปริมณฑลศาสนามีเท่านี้ เราก็มาพิจารณาในนี้ ให้มันรู้อยู่ในนี้ ในโอวาทปาติโมกข์ท่านได้กล่าวไว้ว่า สัพพปาปัสสะ อาการนัง กุศลสูปสัมปทา สจิตตปริโยทปนัง เอตังพุทธานะสาสนัง ถ้าแปลใจความเป็นภาษาของพวกเราแล้ว ท่านบอกว่า ละความชั่วทางกาย ทางวาจา และทางใจ สิ่งใดมันชั่วท่านให้ละ สิ่งใดไม่ดีไม่งามท่านให้ละ ไม่ไปกระทำทั้งทางกาย ทางวาจา และทางใจ ทีนี้กุศลสุสัมปทา พากันทำกุศลให้เกิดให้ดีขึ้น ทั้งทางกาย วาจา ทางใจ ให้กระทำคุณงามความดี สจิตตปริโยทปนัง ชำระดวงใจให้ผ่องใส ท่านว่าชำระดวงใจ ท่านไม่ได้ว่าอันอื่นผ่องใส ใจมันผ่องใส เอตังพุทธานะศาสนัง นั้นเป็นศาสนา ท่านไม่ได้ให้ละความชั่วจากอื่น จากกายจากใจของเราเท่านี้แหละ ความสุขความทุกข์ก็ไม่ได้มาจากที่อื่น เกิดขึ้นจากในกายของเรา เมื่อเป็นเช่นนี้ จึงว่าให้ฟังข้างใน การประพฤติการปฏิบัติ ถ้าเราไปดูแต่ข้างนอก ไปฟังแต่ข้างนอก เราก็มองไม่เห็น หรือเห็นแต่มันละไม่ได้ วางไม่ได้ เช่นว่าความเกิดอย่างนี้แหละ เราก็มองเห็นคนเกิดมา คนแก่เราก็มองเห็น แต่เราละไม่ได้ ความเจ็บไข้ได้ป่วย เราก็มองเห็น แต่เราละไม่ได้ คนตายเราก็มองเห็น แต่เราละไม่ได้ อันนี้พระธรรมคุณท่านจึงกล่าวไว้ว่า เอหิปัสสิโก จงร้องเรียกสัตว์ทั้งหลายมาดูธรรม ท่านให้มาดูธรรม โอปนยิโก ท่านให้น้อมเข้ามา มาดูความเกิด อะไรมันเกิดล่ะ ตัวเรานี่แหละเป็นผู้เกิด ถ้าเราเห็นความเกิดของเราว่าเป็นตัวทุกข์ มันก็ละได้เอง ถ้าเราไม่เห็นในตัวเรา ว่าเป็นทุกข์แล้ว มันก็ละไม่ได้ เปรียบอุปมาอุปไมยเหมือนกับเรายกของหนักๆ ถ้าเรารู้ว่ามันหนักแล้ว เราก็วาง ถ้าเราไม่รู้จักหนัก มันก็ไม่วาง นี่แหละ ฉันใดก็ฉันนั้น ถ้าเราเห็นความเกิดเป็นทุกข์แล้ว เราก็หยุดจากการเกิดทั้งหลาย ถ้าเราเห็นความแก่แล้ว มันก็ถอน ราคะโลภะโทสะโมหะ ความโลภความโกรธ ความหลงได้ ทั้งความทะเยอทะยานดิ้นรน หรือความอยากทั้งหลาย นี่ยิ่งเห็นความเจ็บไข้ได้ป่วย ยิ่งทุกข์แสนทุกข์ ร้องโอยครางโอยอยู่อย่างนี้แหละ ถ้าเราเห็นอย่างนี้แล้ว ก็ยิ่งวางยิ่งละ ละอุปทานการยึดทั้งหลายทั้งหมด ว่าสิ่งนั้นเป็นของเรา สิ่งนี้เป็นของเรา รวมเข้าแล้ว ตัวของเราก็ไม่เป็นตัวของเราแล้ว มีแต่บ่นที่เจ็บ มีแต่บ่นที่ปวด ตรงไหนๆก็เหมือนกัน เราเห็นจริงแจ้งประจักษ์แล้ว จิตของเราก็ถอนอุปทานการยึดถือ หรือละสักกายทิฏฐิได้ รู้ว่าที่ถือว่าเป็นตัวเป็นตน เป็นสัตว์เป็นบุคคล เป็นเราเป็นเขา มันเป็นไปไม่ได้ เมื่อเราเห็นเป็นอย่างนี้แล้ว จิตมันก็สงบภายในได้ มันไม่มีความพัวพันในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ไม่มีความทะยานอยากในสิ่งเหล่านั้น เมื่อรู้ว่า ไม่มีแก่นไม่มีสาร ไม่มีสาระ มันก็เลิกก็ละได้ นี่เป็นข้อสำคัญ ทีนี้เราน้อมเข้ามาพิจารณาถึงความตาย เมื่อเห็นความตายเข้าแล้ว ยิ่งเบื่อหน่าย หมดความกำหนัดยินดี ความโลภ ความโกรธ ความหลง ถ้ามันเห็นอย่างนี้แล้ว มันไม่ได้อะไรสักอย่าง ไม่เป็นแก่น ไม่เป็นสาร ไม่มีสาระ มันก็เลยละหมด สิ้นอุปทานการยึดถือ และไม่มีความสงสัย คือวิจิกิจฉา สีลัพพตปรามาส การลูบคลำศีลก็ไม่มี นี่แหละ เมื่อเป็นเช่นนี้ จึงว่าให้ฟังธรรม น้อมเข้ามาพิจารณาในตัวของเรา ให้พึงรู้พึงเห็น ที่พระพุทธเจ้าท่านละราชสมบัติได้ ก็เพราะอันนี้ ท่านตรัสรู้ก็อันนี้ ตัดกิเลส ตัดตัณหา ตัดราคะ โลภะ โทสะโมหะ เมื่อเห็นแล้วมันก็ตัดเอง เมื่อเรารู้เราเห็นก็ดังอุปมาในเบื้องต้น คือเมื่อเรายกของหนักไว้ พอเรารู้จักว่าหนัก เราก็วางเอง แม้บุคคลอื่นจะห้ามไว้ ไม่ให้วางก็ห้ามไม่ได้ เหมือนกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่านละราชสมบัติได้ ก็เพราะท่านมาเห็นสิ่งเหล่านี้ เพราะฉะนั้นต่อไปให้พากัน เข้าไปนั่งฟังภายใน ให้มันเห็นจริงแจ้งประจักษ์ลงไป พิจารณาเท่านี้แหละ อริยสัจธรรมทั้งสี่ เข้าวิปัสสนาเพ่งพิจารณา นั่งเข้าที่นั่งให้สบาย เพ่งเล็งดู ให้มันรู้มันเห็น นั่งเพ่งพิจารณา ให้มันแน่นอนลงไป เมื่อเห็นสิ่งใดเกิด ก็เห็นเกิดเป็นทุกข์ อะไรมันเกิดล่ะ อะไรมันแก่ล่ะ อะไรที่มันเจ็บไข้ได้ป่วย อะไรที่มันตาย ทีนี้เมื่อเห็นสิ่งเหล่านั้นเกิด สิ่งเหล่านั้นแก่ สิ่งเหล่านั้นเจ็บไข้ได้ป่วย สิ่งเหล่านั้นตาย ก็ให้พิจารณาต่อไปว่า แล้วสิ่งที่ไม่เกิดล่ะ สิ่งที่ไม่แก่ล่ะ มันก็มี สิ่งที่ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ตาย มันก็มี สิ่งไม่ทุกข์มันก็มี มันเป็นคู่กัน เหมือนมืดกับสว่างอย่างนี้แหละ ความร้อนและความเย็นมันก็เป็นคู่กัน เมื่อจิตวิญญาณปฏิสนธิ ขันธ์คือกองรูป เวทนา สัญญาสังขารวิญญาณก็เกิดขึ้น เมื่อเรารู้แล้ว เรากำหนดเห็นผู้รู้อยู่ภายใน ผู้รู้ว่านั่นดี นั่นชั่ว นั่นสุข นั่นทุกข์ เรารู้แล้ว มันมีผู้รู้ รู้ว่าเกิด รู้ว่าแก่ ใครเป็นผู้รู้ล่ะ เราก็โอปนยิโก น้อมเข้ามาหาผู้รู้นั่นแหละ รู้ว่าเจ็บ ใครเป็นผู้รู้ล่ะ รู้ว่าตาย ใครเป็นผู้รู้ล่ะ รู้ว่าทุกข์ ใครเป็นผู้รู้ล่ะ ถ้าเราน้อมเข้าตรงผู้รู้แล้ว สิ่งเหล่านั้นมันก็ดับไปเอง เมื่อเรารู้สิ่งเหล่านั้นแล้ว มันก็ไม่เกิด เมื่อเกิดไม่มีแล้ว แก่มันก็ไม่มี แก่ไม่มีแล้ว ความเจ็บไข้ได้ป่วย มันก็ไม่มี ความเจ็บไข้ได้ป่วยไม่มีแล้ว ความตายมันก็ไม่มี เมื่อความตายไม่มีแล้ว ความทุกข์มันก็ไม่มี จะเอาอะไรมาทุกข์กันล่ะ มันมีแต่พุทโธ ผู้รู้อยู่นี่ล่ะ ที่เราตายแล้วก็เกิด มาเวียนว่ายตายเกิด ก็เพราะไม่มีพุทโธ คือไม่มีผู้รู้นี่ล่ะ บัดนี้เราจะทำให้รู้ เราอยากรู้สิ่งใดเป็นอะไร ให้น้อมเข้ามาภายใน อะไรอะไรมันออกมาจากภายใน ดีก็ดีภายใน เมื่อภายในเราไม่ว่าแล้ว สิ่งเหล่านั้นภายนอกเขาว่าหรือเปล่า ในคำสอนท่านว่า อัจฉตวา พหิทธา อัจฉตาคือภายใน พหิทธาคือภายนอก ภายนอกคือนอกจิตของเรา ภายในคือในจิตของเรา ผู้นี้เป็นผู้ปรุง ผู้นี้เป็นผู้แต่ง เหตุใดพระพุทธเจ้าจึงให้น้อมเข้ามาพิจารณาภายในของเรา ปัจจตัง รู้จำเพาะตนเท่านั้น ถ้าตนไม่ก่อภพก่อชาติแล้ว มันจะมาจากไหนล่ะ ไม่ก่อเวรก่อกรรมแล้ว กรรมเวรมันจะมาจากไหนล่ะ ถ้าจิตของเราสงบนิ่ง มันไม่ส่งไปข้างหน้ามาข้างหลัง ข้างซ้ายข้างขวา ข้างบนข้างล่าง ตั้งเฉพาะท่ามกลางความรู้อยู่นั้น มันไม่สำคัญมั่นหมาย อดีต อนาคต กำหนดดูอยู่แต่ปัจจุบันนี้ นั่งดูอยู่เดี๋ยวนี้ มันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ทุกข์เราก็ว่าเอา สุขเราก็ไปว่าเอา เมื่อเราไม่ว่าสุขแล้ว มันจะมีไหมนั่น เราไปยึดเอาสุข มันก็เลยเป็นสุข เราไปยึดเอาทุกข์ มันก็เป็นทุกข์ เพราะฉะนั้น เราต้องสงบนิ่งอยู่ อย่าให้โอนเอียงไปนั่นไปนี่ ให้ตั้งอยู่ที่พุทโธ คือผู้รู้อยู่ภายใน เราทั้งหลายอยากพ้นทุกข์ ทุกข์อยู่ที่ไหนล่ะ ทุกข์ไม่ได้อยู่ในต้นไม้ภูเขาเหล่ากา คือดวงใจเรานี้เป็นทุกข์ ทุกข์เพราะความหลง ทีนี้การพ้นทุกข์ที่เรานั่งอยู่นี้ จิตของเรามันมีความเบิกบาน พุทโธคือกำหนดผู้รู้อยู่ มันไม่ทุกข์ จิตมันไม่ทุกข์ ก็แปลว่ามันพ้นทุกข์ สุขเพราะมันไม่ทุกข์ นี่ไม่ใช่อื่น ทุกข์ไม่ใช่ผ้าผ่อนท่อนสบาย ที่อยู่ที่อาศัยมันทุกข์ ไม่ใช่เงินทองมันทุกข์ ญาติพี่น้องมันทุกข์ก็ไม่ใช่ พ่อแม่พี่น้องมันทุกข์ ข้าวของเงินทองมันทุกข์ การงานมันทุกข์อย่างนั้นหรือ ก็เรานั่งอยู่นี่แหละ ก็ดูสิ เรานั่งอยู่เดี๋ยวนี้ ไม่มีอะไรสักอย่างไม่ใช่หรือ การที่ไหนมี งานที่ไหนมี ให้นั่งอยู่เฉยๆ ทำไมมันทุกข์ล่ะ นั่นล่ะ ทุกข์เพราะจิตใจเรามันหลง เหตุนี้ให้พากันนั่งดู ต่อไปนี้ให้ฟังธรรมของตัว มันเป็นกุศลธรรม หรืออกุศลธรรม กุศลธรรมคือจิตฉลาด จิตมีความเยือกความเย็น จิตมีความเบาความสบาย กายะละหุตา จิตตะละหุตา เมื่อจิตเบาแล้วกายก็เบา เมื่อจิตของเราเป็นสมาธิแล้ว มันมีความอ่อน นิ่มนวลในจิตในใจ ยิ้มในใจ อิ่มอกอิ่มใจ ใจไม่วุ่นวาย ใจว่านอนสอนง่าย นั่นมันเป็นอย่างนั้น มีความอ่อนละมุนละไม ไม่ใช่อ่อนแอ เบายิ่งกว่าสำลี อิ่มอกอิ่มใจ เกิดปิติขึ้น อิ่มยิ่งกว่าหลับกว่านอน อิ่มยิ่งกว่ารับอาหาร มันเป็นอย่างนี้แหละ เมื่อจิตมันสงบแล้ว มันสบายเบา หมดทั้งร่างกาย นี่แหละให้รู้จัก นี่จิตเป็นกุศล ถ้าอกุศลล่ะ จิตจะทะเยอทะยาน จิตฟุ้งซ่าน มันไม่สงบ มีแต่ปวดตรงนั้น ปวดตรงนี้ ไปยึดถือเอาสิ่งโน้น สิ่งนี้มาเป็นของตน มันก็เลยเป็นทุกข์อย่างนี้แหละ ต่อไปนี้ ให้พิจารณาอัพยากตธรรม สุขมันก็ไม่ใช่ ทุกข์มันก็ไม่ใช่ มันไม่ได้ไปยึดเอาความสุข มันไม่ได้ไปยึดเอาความทุกข์ อุเบกขาวางเฉย ไม่ส่งไปข้างหน้าข้างหลัง ไม่ได้สำคัญสูงสำคัญต่ำ สำคัญใกล้สำคัญไกล สำคัญในสำคัญนอก มันไม่ได้หมายเป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้ พุทโธเป็นความรู้จำเพาะอยู่อันเดียว เป็นเอกคตารมณ์ เป็นอารมณ์อันเดียว นี่แหละอัพยากตธรรม ไม่ได้สำคัญมั่นหมาย ไม่ได้สำคัญเย็น ไม่ได้สำคัญร้อน สำคัญมืด สำคัญสว่าง หรือสมมุติทั้งหลายเหล่านี้ มันไม่ได้สมมุติว่าเป็นอย่างโน้น ไม่ได้สมมุติว่าเป็นอย่างนี้ วิมุตติแปลว่าความหลุดพ้นไปหมด จุดสำคัญเป็นอย่างนี้ เหตุนั้นให้พากันเพ่งดูต่อไป ต่างคนต่างเพ่งเล็งดู หัวใจของเรามันเป็นของอะไร มันคาอะไร ให้พิจารณา มันมืดหรือว่ามันสว่าง ยถาภูตัง ญาณทัสสนังภูตัง ความเป็นอยู่ในตัวของเรา มันเป็นอยู่อย่างไร เราก็เพ่งดูสิ ถ้ามันทะเยอทะยาน มันยึดถือ รูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ อายตนะภายนอก เราก็ค้นพิจารณา ถึงความเกิดแก่เจ็บตายนี่สิ เราชอบไหมความเกิด เราชอบไหมความแก่ เราชอบไหมความเจ็บไข้ได้ป่วย เราชอบไหมความตาย เรายินดีไหม ถ้าไม่ยินดี ทำไมเราไปยึดโน่นยึดนี่ ไปเกาะที่โน่นไปเกาะที่นี่ ดังที่ว่า ภวาภเวสัมภวันติ ภวะแปลว่าภพ สัมภวันติคือต่อ ไปต่ออารมณ์สัญญา อารมณ์ของธรรม เรื่องเป็นอย่างนี้ ธรรมารมณ์ กามารมณ์ รูปารมณ์ สัทธารมณ์ คันธารมณ์ รสารมณ์ โผฏฐัพพารมณ์ เราเอาอะไรเป็นอารมณ์ เราก็ได้ไปเกิดเป็นสิ่งนั้น เมื่อเกิดแล้วมันก็แก่ ถ้าเรารู้แล้ว เราไม่ไปยึดอะไรทั้งหมด เราก็ไม่เกิดนะสิ เมื่อเราไม่เกิดแล้ว เราจะเอาอะไรมาแก่ล่ะ ถ้าเราไม่แก่แล้ว จะเอาอะไรมาเจ็บไข้ได้ป่วย ถ้าไม่เจ็บไข้ได้ป่วยแล้ว จะเอาอะไรมาตายล่ะ ถ้าไม่ตาย จะเอาอะไรมาทุกข์ มันก็หมดสิ สิ้นภพสิ้นชาติ เรื่องเป็นอย่างนี้ ทีนี้ เราไม่สิ้นภพสิ้นชาติ ก่อภพก่อชาติไปเรื่อย ไม่มีที่สิ้นสุด ต่อไปนี้ต่างคนต่างเพ่งดูสิ เราไม่ต้องการทุกข์ เราก็หยุดความเกิดสิ ให้จิตมันนิ่งเฉย อย่าส่งออกไป พิจารณาให้มันรู้ เราว่าไม่ต้องการเป็นบาปเป็นกรรมอะไร ไม่ต้องการภัย ไม่ต้องการเวร ไม่ต้องการความชั่ว ให้ดูสิ ผู้ใดเป็นกรรม ผู้ใดเป็นภัย ผู้ใดเป็นเวร กรรมทั้งหลายไม่ได้มาจากอื่นไกล เช่นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม มันเกิดจากกาย เกิดจากวาจา เกิดจากใจ นี่กายกรรมของเราก็ไม่มีแล้ว วจีกรรมของเราก็ไม่มีแล้ว ก็ยังเหลือแต่มโนกรรมนะสิ มโนกรรมคือความน้อมนึก เราระลึกอันใดอยู่ ความรู้สึกในตัวเรา เราก็รู้ตรงนั้นสิ เมื่อจิตของเราวางหมด ละหมด ปล่อยหมด มันก็หมดภัยหมดเวร หมดบาปหมดกรรมนะสิ เพราะผู้นี้ไม่เป็นกรรมแล้ว กรรมมันจะมาจากไหน ผู้นี้ไม่เป็นภัยแล้ว ภัยมันจะมาจากไหน ผู้นี้ไม่มีความชั่วแล้ว ความชั่วมันจะมาจากไหนกัน ให้เพ่งดู ให้น้อมเข้ามาภายใน ฟังข้างในมันปรุงแต่งสังขารเครื่องหมุนเวียน ทีนี้พอเป็นอรหันต์ ทีนี้พอเป็นอรหันต์ จึงว่าหักซึ่งสังสารจักร คือหักอารมณ์สัญญานี่สิ ความปรุงความแต่งนี่เป็นเครื่องจักรหมุน อิทังโขภิกขเว ทุกขังอริยสัจจัง ชาติปิทุกขา นั่นคือของจริง ความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตาย เป็นทุกข์ จริงอย่างนี้แหละ เมื่อเราเห็นแล้ว เราก็มาดูหัวใจของเราสิ ต่อไปนี้ให้พากันพิจารณา ให้มันรู้มันเห็น สันทิสิโก ผู้ปฏิบัติรู้เองเห็นเอง จะไม่เห็นยังไงได้ จิตของเราเอง เพ่งดูให้มันรู้ให้มันเห็นสิ ให้มันแน่นอนลงไป ให้มันเห็นจริงแจ้งประจักษ์ อย่าให้คนล่อลวงว่าสุขเป็นอย่างนั้น ทุกข์เป็นอย่างนี้ ดีเป็นอย่างนั้น ไม่ดีเป็นอย่างนี้ ไม่ต้องสงสัยว่าสุขจริงหรือเปล่า ทุกข์จริงหรือเปล่าใจของเรา นั่งดูอยู่เดี๋ยวนี้แหละ ดูให้มันรู้สิ เกิดจริงหรือเปล่า แก่จริงหรือเปล่า ดูให้มันรู้ มันไม่เกิดจริงไหม มันไม่แก่จริงไหม ไม่มีใครไปก่อภพก่อชาติมันก็ไม่เกิด เมื่อไม่เกิดแล้ว ความแก่จะมาจากไหน นี่แหละ ให้พากันพึงรู้พึงเห็นต่อไป